ของที่ได้จากเซเว่น ตะวัน แคมปัส เยลลี่บิ๊กเบอร์เกอร์ เจลลี่แบร์ นมที่แม่สั่งซื้อให้ เดี๋ยวจริง เอาของมาให้แม่ก่อนดีกว่า ตกใจกันมาสิ มากินเยลลี่กันเถอะคน มันทางฟ้าไม่ค่อยได้ดีเลย ก็ดีใจ ดีใจอ่ะ ดีใจที่เจอแม่ตรงนี้ ดีใจที่เจอยังอยู่ตรงนี้ ดีใจ มีสามส่วนด้วยกันนะ
ขอกินหน่อย
มีสามส่วนทุกคนไม่
ชิ้นหนึ่ง นะ
ไม่
ลืมตั้งสิบกว่าบาท
ไม่
แล้วขอชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งเอาชิ้นไหนก็ได้
ไม่ ไม่ให้สักชิ้น
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
อืม
ขอกินหน่อย
หนุ่มมาก
ขอกินหน่อย ขอหน่อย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 นะนะนะ
อื ม
นะ
ให้อยู่เขย่าเพื่อจะให้
ไม่เอา
แล้วแต่
เอาอันอื่นไม่เอา ไม่อยากดิ That's not
ไม่มาสิทธิ์ของพี่มาสิทธิ์ของพี่
นี่นะขอกินก่อนนะ
ไม่ฟ้องแม่นะ
ขอกินหน่อย
ทำไมพี่ต้องให้
ขอกินหน่อย เย้ <laughs>
แย่งไปให้ได้
นี่นะให้ เย้ โอ้งามงาม
ถุงยาก ให้ฟอยฝากหน่อย
แม่บอกให้เอาไปรับเอง
ฝากหน่อย ต่อ อี พี สองเอาจานไปล้างก่อน